แต่ตอนนี้ฉันได้เปลี่ยนไปแล้ว ฉันเป็นคนอีกคน แพนเค้กคนเก่าไม่หลงเหลือ ฉันก็เป็นแพนเค้กคนใหม่ ที่มาแทนที่คนเก่า ฉันสวยได้ยังไงเนี่ยเหรอ มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำฉัน เป็นเพื่อนต่างโรงเรียนอะเขาไม่รู้เรื่องนี้หรอก ใช่ เขาแนะนำให้ฉันน่ะ ลองศัลยกรรม ดูนิดหน่อย ก็ได้ผลนะ ฉันสวยขึ้น ตอนนี้ฉันได้เป็นดาวโรงเรียนเลยแน่ฉันอยู่ระดับดาวโรงเรียน ฉันกลัวว่าทุกคนจะว่าฉันน่ะไปศัลยกรรมมา ก็ถูกต้องแล้วแหละ ฉันก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น ดาว ใช่ ฉันคิดชื่อไหนไม่ออกแหละ เพื่อนฉันน่ะแนะนำชื่อนี้มา ดาว ชื่อนี้ทำให้ฉันเปลี่ยนไปมาก ฉันแพนเค้กคนเดิม กลายเป็นแพนเค้กคนใหม่ ที่ดูดี เรียนเก่งกว่าเดิม ฉันติวทุกวันที่สถาบัน ติวเตอร์ ที่หนึ่งอะนะ สวัสดีจ้าทุกคนดาวมาแล้ว สวัสดีจ้า ดาว เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องเรียนก่อนนะ ดาว จ้า เชิญเลยจ้า ใครจะทำอะไรก็เชิญนะ เดี๋ยวฉันรีบเข้าห้องเรียนก่อน สวัสดีจ้าดาว สวัสดีนะดาว สวัสดีจ้าทุกคน อ่ะ สวัสดีทุกคน ดาวคนนี้ ดาวคนนี้และคนเดิมมาแล้วนะ สวัสดี สวัสดีดาว อ่ามันก็เป็นแบบนี้นะ ต้องรอคุณครูมาทุกวัน ฉันก็เบื่อแล้วเนี่ย คุณครูมาแล้ว ขอโทษนะที่เข้าห้องสายหน่อย พอดีว่าเมื่อกี้ครูมีประชุมน่ะ ทุกคนก็ตั้งใจเรียนดีอยู่ บางคนก็จดโน้ตในโทรศัพท์ บางคนไม่มีโทรศัพท์ ก็จดโน้ตในหนังสือ บางคนก็หลับ เพราะนอนค้างเมื่อวาน บางคนก็ ตั้งใจเรียน ส่วนบางคน ก็คุยไลน์กับเพื่อน นี่แหละนะ ชีวิตของฉัน ทุกวันฉันต้องเจอแบบนี้แหละ ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็พักแล้ว แต่ว่าตอนนั้นฉันยังทำแบบฝึกหัดข้อหนึ่งไม่เสร็จ ทุกคนก็เลยออกไปก่อน เพราะว่า พักเบรกเนี่ย มันมีเวลาก็ไม่นานนักหรอก ตอนนี้ผ่านมาแค่หนึ่งนาที ทุกคนก็ออกไปหมด ฉันไม่รู้จะทำอะไรดีนะ เพื่อนๆหายไปไหนหมด สงสัยก็คงไปเล่นตามภาษาเขานี่แหละ แต่ฉันไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ฉันก็เลย เอิม มาที่สระว่ายน้ำ แต่ฉันชอบว่ายน้ำมากกว่าแหละ ใช่สระว่ายน้ำ ฉันชอบมากเลย ฉันชอบมาว่ายน้ำที่นี่ ทุกวัน ทุกเย็น บางคนก็มาที่นี่ บางคนก็รีบไปซื้อขนมปัง สอดไส้หมูสับ เพราะว่ามันหมดเร็วมาก คุณซื้อเยอะนี่ล่ะ หมดไวมากเลยนะ แพนเค้กคนใหม่ ไม่ใช่คนเก่าที่เขาว่าเป็นยายขี้เหร่นะ เฮ้อ ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา ก็เริ่มจะหนาวนิดนึงแล้วแฮะ ขึ้นสระก่อนดีไหม เฮ้อสนุกจังเลย แต่ถ้ามีเพื่อนสักคนมาว่ายด้วยก็ดีเนาะ เออ ขึ้นสระดีกว่า หนาวมากเลยอะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดในห้องเปลี่ยนชุดดีกว่า จำได้ว่าเอาชุดไว้ในนั้น ก่อนที่จะเปลี่ยนชุดต้องอาบน้ำ ว่ายน้ำมา มีสารเคมีอยู่ในน้ำด้วย มันเป็นข่าวลือในโรงเรียนอะนะ ฉันก็เลยต้องอาบน้ำ เสร็จแล้ว ปิดอัตโนมัตินะจ๊ะ ก๊อกน้ำในโรงเรียนเนี่ย อืม ฉันน่ะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้วเนี่ย สงสัย คงลืมเอามาตามเคยอะ ไม่สิ ฉัน ฉันเอาชุดยูนิฟอร์มเก่าดีกว่า พอดีถอดทิ้งไว้ตอนนั้นอะ <laughs> แต่ฉันจำได้ว่าฉันมีชุดยูนิฟอร์มสำรองอยู่ในนั้นนะ ใครเอาไปกันเนี่ย เฮ้อ ชุดเก่าก็เปียกอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอก เฮ้อ ฉันรีบออกไปดีกว่า แต่ถ้าฉันอยู่นาน เฮ้ย ก็คงไม่ดีนะสินะ ฮ่า ฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วล่ะ เบื่อจังเลย เบื่อจังเลย รู้แล้ว วิ่งที่สนาม เป็นไงล่ะ ดีไหมล่ะ ใช่ ฉันวิ่งที่นี่ทุกวัน ฉันก็เลยผอม ฉันไม่ได้ดูดไขมันหรอกนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันสิ ฉันอะวิ่งที่นี่ก็เลยผอมลง ผอมลง ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ฉันขาว ฉันไม่ได้ไปทำอะไรหรอกนะให้ขาวอะ ก็แค่ทาครีมนิดหน่อย ส่วนรูปร่างหน้าตา จมูก คิ้ว ผม ผมฉันไปต่อมา ส่วนคิ้ว ก็ไปสักมา แล้วก็ตา ก็ไปทำตาสองชั้นมาน่ะ สวยไหมล่ะ จมูกเหรอ ก็ทำเหมือนกันแหละ ทำเยอะหน่อยอะ <laughs> พอดีว่าเพื่อนฉันบอกว่านี่สวยทางลัดก็คงดีแล้วมั้ง เพราะว่าถ้าฉันอะสวย ทางตรงก็คงต้องใช้เวลาหน่อยแหละ เมื่อก่อนฉันเป็นคนอ้วน ก็เลย และฉันอะชอบกินของมันๆด้วย ตอนนี้ ฉันก็มาวิ่ง ทำให้ฉันผอมลง หุ่นดูดีขึ้น จากที่ทุกคนชอบว่าฉัน ฉันขอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เป็นคนที่สวยและดูดีกว่าเดิม ศัลยกรรมมันดีแบบนี้นะ ทำให้หน้าตาเราดีขึ้น ความมั่นใจในตัวเองดีขึ้น ฮ่า ชุดนักเรียน หาย เออ ตามเคยอะเหมือนเดิม ฉันก็คงต้องใส่ชุดนี้ อยู่ในโรงเรียน แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะฉันก็ไม่ใช่หน้าโง่นั้นคนเดิมแล้วนะสิ ฉันไปดาวโรงเรียน ใส่ชุดนี้ก็ไม่แปลกหรอก ก็รู้นี่ ชุดมันเปียกอะ ทุกคนก็เห็นก่อนฉันเปลี่ยนชุด ก่อนฉันจะเข้าไปเปลี่ยนชุดอะ ฉันเข้ามาด้วยชุดที่เปียกปอน ด้วยเหงื่อ ทุกคนก็เลย รีบหาชุดให้ฉันใส่ ไปชุดพละนี่แหละ พอดีฉันก็ลืมเอามาเหมือนกัน ฉันก็เลยเพื่อนยืมเพื่อนคนหนึ่งใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะคืนแล้วแหละ เอ๊ะ แต่ว่าชมรมนี้ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
นี่มันชมรม
นี่มันชมรม
มวยนี่นะ
มวยนี่นะ
สวัสดีเธอมาทำอะไรเหรอ
คือว่า หนูอะค่ะ ขอมาสมัครเข้าชมรมนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยตามใจเลยจ้ะ ถือว่าเธอสมัครแล้วนะ เออ ไม่มีใบเซ็นเหรอคะ ไม่ต้องหรอก ชมรมเนี้ยเข้าฟรีเลยถ้าใครอยากจะเข้า ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะว่าชมรมนี้ เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ย สควอตหน่อย พี่พี่คะ เออ คือว่า ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ บินขึ้นมา เออทำอะไรเหรอคะ เปล่าหรอก แค่ซ้อมอ่ะ ไม่มีคู่ซ้อมก็เลยซ้อมอากาศแบบเนี้ย เออค่ะค่ะ ฉันอยากให้เธอมาต่อยกับฉัน ว่าไงนะคะ หนูไม่เอาหรอก หนูกลัว กลัวช้ำ แต่พี่ไม่เคยเห็นดาว เป็นแบบนี้มีก่อนเลยนะจ๊ะ นี่จะจีบหนูเหรอคะ ไม่มีทางหรอก <sighs> ฉันต้องรีบหนีแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนจะหนีไปไหนยังไม่หมดเวลาเข้าชมรมเลยนะ ยังไม่หมดเวลาคาบชมรม แต่รุ่นพี่ป่าเถื่อนผู้ชายคนนั้นน่ะ อี ซิกแพคเขาก็มี ทุกคนเขาก็ชอบผู้ชายคนนั้นน่ะฮอตมาก แต่ฉันไม่ฮอต ฉันรู้สึกว่าเขาเหมือนหนุ่มโรคจิตธรรมดาธรรมดา ตอนนี้ก็พักกลางวันอยู่อ่ะ อืม ฉันก็เลยแอบหนีออกจากโรงเรียน
ไปเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกัน ฉันไม่ได้ไปอะไรอย่างที่พวกเธอคิดหรอกนะ คิดอะไรอ่ะ ถ้าพวกเธอคิดว่าฉันจะเป็นที่ไหนอ่ะ ตัดออกให้หมดเลยจ้า ฉันน่ะจะมาร้านซูชิ มาช่วยคุณลุงฉันขายของ คือว่าฉันหางานพิเศษจากที่นี่แหละ ลุงร้านเนี้ย เขาอะจ้างฉันมา เพราะไม่มีลูกจ้างเลย สวัสดีค่ะ คุณลุง อะ เอาชุดนี้ไปเปลี่ยนซะ ค่ะ คุณลุง ออกมาจากห้องน้ำเลยเหรอ ค่ะ คุณลุง หนูเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ สวยดีนี่ ค่ะ คุณลุง ฉันทำงานที่นี่ตั้งนานแล้ว คุณลุงคะ ทำไมลูกค้าไม่เข้าร้านเราเลยอะคะ ไม่รู้เหมือนกันล่ะ ลองไปบอกคนอื่นๆ ลองไปแจกใบปลิวสิ เผื่อจะคนเข้าร้านเราได้มากขึ้น ร้านเรามันลับตานะ ส่วนอีกอย่างนึงก็เพิ่งเปิดด้วยค่ะ แต่หนูจะช่วยประกาศแจกใบปลิวให้นะคะ อ่ะ อยู่หน้าร้านนะ ค่ะ ใบปลิวเหรอ ไม่เห็นมีเลย นี่ไง เป็นปึกเลย
อีกแม่
ฮ่า
อย่าดันอย่าดันอย่าดันเดี๋ยว
เอาไปประกาศ
แม่ก็คือ
น่าจะประกาศไว้นะวางไว้นี่ก่อนดีกว่า
ดีว่าพันนี้ประมาณอาทิตย์
วางไว้นี่ แล้วก็เอาไม้ประกาศดีกว่า ฉันมีไม้พกพา แจกใบปลิวนะคะ ร้านเราเนี่ย อยู่ที่นี่นะคะ ใบปลิวค่ะ แจกใบปลิวค่ะ ฮะ ฉันคิดว่าแบบนี้ดูไม่ work แฮะ เก็บไปก่อนดีกว่า และใบปลิวนี่ ฉันไม่แจกละ แต่ฉันจะใช้วิธีอย่างหนึ่ง คุณลุงคะ อ้าวทำไมร้านเข้าไม่ได้ล่ะ คุณลุง ใส่คงโกรธแล้วมากเลยนะสินะ เราต้องแจกใบปลิวเหรอเนี่ย เยอะด้วย
พี่กับพ่อ
คงจะหนัก เสร็จสักที แจกใบปลิวไม่ได้สักอัน แต่ก็ช่วยทำความสะอาดร้าน ตอนนี้ร้านปิดแล้ว เฮ้อ
ความจริงร้านปิดจริงไหม ความจริงร้านปิดจริงไหม
พี่ทำพี่ ร้านปิดแล้ว โอ้ย ใส่ผ้าม่าน ปิดเลย แล้วก็ พิมพ์ แล้วก็เอาป้ายมาแปะ เหมือนที่ฉันเคยทำ ฉันก็วิ่งกลับบ้านทุกวันแบบนี้นั่นแหละ ฉันไม่ได้โดดเรียนนะ ที่จริงอ่ะ ฉันไม่มีชมรม หรอก แต่ชมรมนั้นน่ะ ฉันกลัวรุ่นพี่เขาจะตายอ่ะ เธอก็เข้าใจทุกคนก็เข้าใจนี่นา ถ้าเป็นฉันเขินจะตายอ่ะ ฉันเขินน่ะ แต่ก็ ไม่สิ รุ่นพี่คนนั้น ดูมีลับลมคมใน บางอย่าง อาจจะเป็นพวกแก๊งขายยาบ้า คงไม่ใช่หรอกมั้ง เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ไม่สิ ฉันต้องไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเอาชุดนอนเตรียมไว้ ในห้องน้ำ ค้นชุดนอนเอาไปเตรียมไว้ในห้องน้ำ เตรียมเปลี่ยนดีกว่า อาบน้ำ สบายตัวจัง ฮ่า น้ำ สีใส สวยจังเลยนะเนี่ย เฮ้ย สบายตัว จังเลย พอแค่นี้ก็ดีกว่า เปลี่ยนชุด โอเค ไปเข้านอน เอ๊ะ ฉันลืมอะไรบางอย่าง ฉันลืมกระเป๋าไว้ที่โรงเรียนน่ะ ตายแล้ว แล้ว ฉันจะไปเอายังไงล่ะเนี่ย เขาบอกว่าในโรงเรียนมีตำนานน่ากลัว ฉันกลัวจังเลยอ่ะ เฮ้ย ต้องรีบอ่ะนะ รีบแล้ว รีบแล้ว ฉันกลัวจะตายอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่สิ ฉันไม่นั่ง ฮะ มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คุณพี่ คนนั้นฉันก็ชอบเขาอยู่อ่ะ ฮะ ฉันต้องวิ่งมาทางชุดนอนเลยเหรอเนี่ย อย่าให้ใครเห็นขอร้อง ยายดาว เธอมาทำไมอ่ะ ฉันไปช่วยงานร้านนั้น ฉันไม่มีชมรมตอนแรกอ่ะ ฉันก็เปลี่ยนชุด ฉันลืม ฉันก็เลยลืมไปเลยว่าลืมกระเป๋าไว้ที่โรงเรียน ก็เลยมาทางชุดนอนเนี่ย ขี้เกียจเปลี่ยน อ๋อ แล้วไปนะ หรือว่าเธอลืมอาบน้ำเนี่ย <laughs> บ้า อาบแล้ว ฉันก็สระผมแล้วนะ หรอ ก็บอกว่าสระแล้วไง เฮ้อ วิ่งทั้งเท้าเปล่าแบบเนี้ยแหละ ใช่อ่ะ ไม่มีเวลาเปลี่ยนชุด กลัวผีอะดิ แต่ไม่อยากบอกอ่ะ แค่เนี้ย ฉันรีบวิ่งทางลัดกลับบ้าน ได้ข่าวว่านอกบ้านอันตรายมาก ก็เลยต้องรีบ มีผีฉันน่ะเป็นคนขี้กลัว ได้ข่าวว่ามีผีอยู่ข้างนอกก็เลยกลัว ผีโรงน้ำชา ผีคาเฟ่ หมอผี ฮ่า กลัว คนมาขี้กลัวนะ กลับบ้าน ทิ้งกระเป๋าไว้ ลืมไปเลยอ่ะ มีการบ้านรายงานต้องรีบปั่น โอ๊ยอะไรเนี่ย ฮ่า ปั่นไปเป็นปั่น ปั่นป่วนมาก
อืม
รายงานก็ยังไม่เสร็จ ฉันเกิดมาเป็นอะไรเนี่ย ไม่ปั่นไปปั่นปั่น ฮะเสร็จสักที วันนี้งานเยอะไปหน่อย ค้างไว้เนี่ย เกือบลืมแล้วเรา นอนดีกว่า ฮ่า
ชอบมากผมเป็ด
เช้าแล้วเหรอเนี่ย เปลี่ยนไปอาบน้ำดีกว่า แล้วก็มาเปลี่ยนชุด อืม เปลี่ยนชุด อาบน้ำดีกว่า ฮ่า สบายตัวจัง
พี่อย่าบอกยายนะว่าหนูอยู่ตรงไหน
น้ำเย็นจังเลย
พี่อย่าบอกยายป้าหนูจะบอกว่าอย่าบอก
จ้า
อย่าบอกยายนะว่า
ฮ่า สบายตัวจังเลย
ยำยำยำ
ฉันชอบมากเลยในแบบเนี้ย เปลี่ยนชุดดีกว่า รีบๆเปลี่ยน จนถึงวันนี้ ฉันเรียนจบแล้ว อือ ก็ใช่ดิ หลังจากวันนั้นน่ะ ฉันตั้งใจเรียน เรื่องสวยก็ห่วงอยู่บ้าง เป็นอันดับสอง ตอนนี้ฉันเรียนจบแล้ว ฉันก็เลยจะมาเป็นตำรวจที่หน้าตาดี แบบนี้ล่ะ นี่คุณ ผู้ชายข้างบ้าน คนนี้ สวัสดี แทน สวัสดี ดาว เธอชื่อดาวใช่ไหม เออ ฉันชื่อดาว จำชื่อฉันไม่ได้เลยเนี่ย แค่หายไปแป๊บเดียว มันได้มาเยี่ยมแค่ไม่กี่วันสองวันเหรอ คนเนี้ยกระเทย เปล่านะ ฉันผู้ชายนะยะ เฮ้ย บ้า ฉันไปทำงานก่อนนะ อีกระเทยนี่ เพื่อนสนิทฉันเอง เพื่อนคนเดียว เพื่อนเนี้ยเนี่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 ยเพื่อนคนเนี้ย ที่ให้ฉันไปทำศัลยกรรมเพื่อนต่างโรงเรียนคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยกระเทยอ่ะ ฉันไม่ทำกระเทยอ่ะ ขอโทษทีอ่ะ <sighs> ชีวิตฉันก็อยู่กินอย่างมีความสุขตลอดไป